ว่าท่านนายกรัฐมนตรียืนยันชัดเจนตั้งแต่ปีที่แล้วเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ ว่า โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านเฟสสองเนี่ยนะครับก็คือมอบเงินหมื่นให้พี่น้องประชาชนได้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้เครื่องยนต์สำคัญก็คือการบริโภคภายในประเทศเนี่ยมันเกิดความคึกคักมากขึ้นก็เลยเกิดสภาพที่เราเรียกกันว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจครับเพราะฉะนั้นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุไม่เอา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 จิรายุไม่พูดไม่พูด <laughs> ตัวฟังท่านผู้ชมครับขออภัยครับขอถอนครับขอถอนคำว่าผู้สูงวัย เป็นผู้มีอายุหกสิบปีขึ้นไป เดี๋ยวนี้คนอายุหกสิบปีนี่ยังแข็งแรงนะครับโอ้โหเรียกว่าคือกำหนดของทางราชการเนี่ยเขากำหนดเกณฑ์ไว้ที่หกสิบปีบางประเทศหกสิบห้าบางประเทศห้าสิบห้าแล้วแต่สภาพร่างกายแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์หรือแม้แต่กระทั่ง เขาเรียก ดี เอ็น เอ ของแต่ละชาติไม่เหมือนกันของไทยหกสิบปีเอาเป็นว่าหกสิบปียังมีคนแข็งแรงนะครับเรียกว่าหลายท่านยังรู้สึกยังกระชุ่มกระชวยเป็นหนุ่มอยู่นะครับนายกรัฐมนตรีก็บอกอย่างนี้ครับว่า ผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษายนหกเจ็ดมีจำนวนทั้งหมดประมาณสี่ล้านคนนะครับก็จะได้รับเงินหมื่นนี้ในช่วงไม่เกินสิ้นเดือนนี้อย่างแน่นอนครับวันนี้ <coughs> ขออภัยครับวันนี้วันที่สี่ มกราคมนับถอยหลังอีกสักประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วันเนี่ยผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าเงินหมื่นเฟสสองเนี่ยก็จะดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชนที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนะครับ ส่วนเฟสสามยังไงก็มาแน่ครับแจกเฟสหนึ่งแล้วมอบเฟสสองแล้วจะไม่มอบให้เฟสสามก็จะกระไรอยู่นะครับ